สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกะโป๋ Channel นะครับพ้อกันยามฟ้ามืดครึ้มพี่น้องคือฝนที่ตก กรมอุตุเพิ่นว่าแต่ว่าบ่ทันตกจักเที่ยอยู่ มื้อนี้มีพืชสมุนไพรอีกชนิดหนึ่งพี่น้องที่เป็นสมุนไพรเกิดเฉพาะถิ่นเฉพาะหม่อง นะครับมา บอกกับพี่กับน้องคือเก่า นะครับตามสไตล์ หมอสมุนไพร นะครับ ก่อนพี่น้องที่เขาไปเบิ่งเนื้อหาสาระกันในก็ฝากพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจกับโป Channel ด้วยการกดไลค์ กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งนำพี่น้องจังสิบ่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไป ครับผมขอบคุณหลายๆพี่น้องไปเบิ่งสมุนไพรที่พาพี่น้องมา หูจักในมื้อนี้ก็คือ สมุนไพรเถาพันซ้ายพี่น้อง ภาษาอีสานเอิ่นต้นจานเครือ นะครับแล้วก็มีอีกหลายๆสื่อ นะครับที่ฮู้กันในภาษา หมอยาก็คือ เถาพันซ้าย นะครับเป็น ลักษณะไม้เถาพี่น้องไม้เถา จัดว่าเป็นไม้พุ่มกึ่งเลื้อยเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า ถ้าบ่มีต้นไม้ที่เราเกี่ยวพันแล้วก็พันเป็นวงกลมพี่น้องเวียนไปทางซ้ายเด้พี่น้อง ที่บ่คือไม้เถาทั่วไป นะครับผม เบิ่งลักษณะใบก่อนนะครับใบของเราเป็นใบประกอบแบบขนนก3ใบ นะครับ มีขนปกคลุมนะครับยอดอ่อนสีแดงเด้อพี่น้องเด้อนี่ยอดอ่อน สีแดง นะครับแล้วก็มีขนปกคลุมบางๆด้วยกัน นะครับ ลักษณะสีคล้ายๆต้นทองกวาวหรือต้นดอกจาน ลักษณะใบคล้ายกันแต่ว่ามีข้อแตกต่างกันหลายเติบอยู่พี่น้องเพราะว่า เถาพันซ้ายนี่ สิใบบ่ค่อยอยากใหญ่ปานใด นะครับออกแหลมๆจังหน่อย ซึ่ง ต้นดอกจานนี่สิใบกว้างใบหนาแล้วก็เขียวสดกว่ากัน นะครับพี่น้อง ลักษณะดอก ฤดูกาลนี่บ่ทันมี ออกดอกเป็นช่อเด้อพี่น้องนี่ ดอกเราสีเหลือง นะครับ ลักษณะฟักก็เป็นฟักแบนๆนะครับเป็นฟักแบนๆคือกฐินคล้ายๆกฐิน แต่ว่าหางฟักป้อมแล้วก็บ่ยาวคือกฐิน ไปเบิ่งลักษณะเถาของเราก่อนพี่น้อง เถาของต้นเถาพันซ้ายนะครับเครือของเถาพันซ้ายเว้าผิด นะครับเครือของเถาพันซ้าย สีนี่พี่น้องเวลาเฮาสินำไป ใช้ประโยชน์ทางยา อย่าตัดเหงาเด้อพี่น้องเด้อให้หาเลือกเอาเถานี่หน่อยขนาดนี้ขนาด นี่แดงๆนี่ อย่าจะตัดเอาเถาใหญ่เพราะว่าเป็นไม้ที่ เป็นพืชสมุนไพรที่ค่อนข้างที่เริ่มหายากแล้ว นะครับเพราะว่าสูญพันธุ์ ครับผม นี่เถาใหญ่พี่น้องส่ำแขนนี่ ถือว่าจัดว่าใหญ่เติบพอสมควรอยู่ ลักษณะยอดอ่อนสิเป็นสีนี่พี่น้องนี่ ยอดอ่อนเป็นสีนี่ สรรพคุณทางยาของพืชสมุนไพรชนิดนี้นี่ เพิ่นใช้เถาเด้อพี่น้องเด้อ ใช้ต้นและใบคือว่าน่ะ ต้นก็หมายถึงเถานะครับพี่น้อง ชนเขาเผ่าอีก้อ เผ่าแม้ว เผ่ากะเหรี่ยง ใช้ต้นและใบนำมาต้มน้ำดื่มเพื่อบำรุงเลือด แก้เลือดลมเดินไม่ปกติ เถาใช้ปรุงเป็นยาขับเสมหะ ขับปัสสาวะ ต้นและใบนำมาต้มน้ำดื่มเป็นยาแก้ปวดท้อง อาหารไม่ย่อย อาหารเป็นพิษ โรคกระเพาะปัสสาวะ โรคกระเพาะอาหาร หมายถึงว่า ผู้มีอาการหรือผู้มีโรคที่เป็นเกี่ยวกับกระเพาะอาหาร อาหารไม่ย่อย แก้การปวดท้องนี่ สามารถใช้ต้นและใบนำมาต้มน้ำดื่มเป็นยา เพื่อบำบัดอาการเหล่านั้น นอกจากนั้นเถายังใช้เป็นยาขับเสมหะ ขับปัสสาวะนะครับ และก็บำรุงโลหิต แก้เลือดลมเดินไม่ปกติ ประมาณนี้พี่น้อง พอติดอ่างสองสามคำ นี่คือสมุนไพรหายากนะครับ เถาพันซ้ายนะครับ เป็นสมุนไพรที่ค่อนข้างมีเฉพาะถิ่นเฉพาะหม่องเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ค่อนข้างหายากนำ เกิดขึ้นทั่วไปนะครับ ตามป่าโคก ป่าเต็งรัง ป่าดงดิบ ครับพี่น้องขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งเด้อ ขอบคุณที่กดไลค์นะครับ ขอบคุณที่กดติดตาม พี่น้องอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนำ เพื่อสิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไป คลิปนี้ลาพี่ลาน้องส่ำนี้ เจอกันคลิปหน้า กะโป๋ Channel ก็กล่าวคำว่าสำบายดีครับพี่น้อง